สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ War World โลกแห่งสงครามกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการเป็นทหารอเมริกากันดีกว่าครับ เรื่องราวนี้เองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่ได้apply ได้กับทุกกรณีหรือทุกเคสนะครับผม แต่เราจะพูดถึงสถานการณ์ที่เป็นกรณีส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในการปะทะกันจริง ๆ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีการปะทะกันนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์ของทหารอเมริกา ที่ทำให้ทหารทั่วโลกเนี่ยต่างอิจฉากันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันไปทีละอย่างกันเลยดีกว่า อันเนี้ยพูดถึงในสนามรบก่อน เพราะว่าจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เองเนี่ยผมไปดูคลิปหนึ่งมา ที่เขาพูดว่าทหารยุโรปเองอะแม้ว่าจะเป็นทหารจากโลกตะวันตกเหมือนกัน แต่เวลาไปรบจริงๆเนี่ยนะครับ พวกเขาก็อยากให้มีทหารอเมริกาอยู่ในหมู่ของตัวเองมากๆ อยากไปทำภารกิจร่วมกับทหารอเมริกามากๆ เพราะว่าถ้าเกิดไปทำภารกิจกับทหารอเมริกาเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองแบบเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าอเมริกาเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องทหารอยู่แล้วถูกไหมเป็นประเทศที่มีทหารเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยแบบ powerful ที่สุดในโลก อาจจะไม่ได้ในแง่ของกำลังพล แต่พูดในแง่ของสวัสดิการหรือว่ายุทโธปกรณ์ อุปกรณ์การรบต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน รถถัง เครื่องบินรบอะไรต่างๆ อเมริกาเองเนี่ยก็สร้างขึ้นมามากมายเลยถูกไหมนี่ยังไม่ต้องพูดรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์เลยด้วยซ้ำทีเนี้ยอะเวลาไปรบทำไมทหารประเทศอื่นๆเนี่ยเขาถึงอยากจะให้มีทหารอเมริกาไปด้วย นั่นเป็นเพราะว่าถ้าเกิดทหารอเมริกาบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยนะครับจะสามารถเรียกความช่วยเหลือมาได้ในทันทีเลยครับ เวลาเรียกไปปุ๊บเนี่ยไม่มีการถามไม่มีการอะไรทั้งนั้น เรามาช่วยก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวหาทางมาช่วยให้จงได้ และนั่นทำให้ถึงแม้ว่าอเมริกาเองจะเป็นประเทศที่ยังอยู่ในสงครามในหลากหลายพื้นที่ แล้วก็มีการปะทะกันหลายกลุ่ม อัตราการตายเวลาไปปะทะจริงๆเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ อย่างตอนที่อเมริกาเนี่ยไปรบในตะวันออกกลางเนี่ยอัตราการตายของทหารที่เจ็บมาเนี่ยนะครับผมเจ็บมา 10 คนเนี่ยจะมีโอกาสตายแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสามารถรักษาได้ทันท่วงที ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า golden hour นะครับผมหรือว่าช่วงเวลาทองคำเลย ชั่วโมงทองคำในการกู้ชีวิตเอาไว้ มันคือช่วงเวลา 1 ชั่วโมงหลังจากบาดเจ็บนะครับผม ถ้าเป็นทหารอเมริกาเนี่ยโดนยิงบาดเจ็บปุ๊บ เดี๋ยวโทรเรียกกำลังเสริมโทรเรียกฮอมารับได้เลยนะ มันสามารถลงมาปุ๊บปฐมพยาบาลได้ก่อน แล้วก็เอาขึ้นไปรักษาต่อได้ทำให้การรักษาเนี่ยดีมากๆ แต่ในทางกลับกันอย่างเงี้ยอย่างกรณีของยูเครนเองเนี่ยนะครับผมอัตราการตายเนี่ยเวลาคุณโดนยิงคุณบาดเจ็บอะไรมา อยู่ที่ 3 ต่อ 1 เลยนะครับผมก็คือเจ็บ 3 คนนะตาย 1 คน คือมันสูงกว่ากันมากๆเลย ถามว่าทำไม เพราะว่าพวกเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมขนาดนั้น เวลาโดนยิงเนี่ยมันไม่สามารถโทรเรียกฮอมารับได้เลย ก็อาจจะต้องทิ้งเอาไว้ตรงนั้นก่อน หรือว่าอาจจะไม่สามารถนำไปช่วยได้เลย อาจจะได้แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้อัตราการตาย สูงมากๆนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้แค่ยูเครนนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าชาติตะวันตกเองเนี่ยก็มีเหมือนอเมริกาเหมือนกันไม่ใช่นะครับผมมีแค่อเมริกาประเทศเดียวนี่แหละที่ทหารได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีขนาดนี้นะครับยุโรปอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกันแบบนี้นะครับผมก็อาจจะดีกว่ายูเครนหน่อยนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีกว่าแบบมีนัยยะสำคัญอะไรเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่ทหารทั่วโลกอิจฉาทหารอเมริกาสุดๆเลยนะครับในการไปรบจริงเนี่ยแล้วก็นอกจากความช่วยเหลือที่ทันท่วงทีแล้วอะยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่คุณภาพอะชั้น1เกรด A เลยถูกไหมปืนชุดเกราะหมวก มันป้องกันเราได้มันเน้นในการป้องกันชีวิตจริงๆแต่หลากหลายกองทัพบนโลกเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้มีความเพียบพร้อมที่อุปกรณ์ขนาดนั้นไม่ได้มีกล้องมองกลางคืนไม่ได้มีชุดเกราะที่สามารถกันกระสุนได้บางคนเองอ่ะได้เงินเดือนมาเนี่ยยังต้องเอาเงินเดือนอ่ะไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเลยคือแบบว่าที่ทหารที่รัฐเนี่ยจัดให้อ่ะมีไม่พอต้องเอาเงินเดือนตัวเองไปซื้อเพิ่มเองอ่ะมันยังเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ทหารอเมริกาเนี่ยมีปืนมีอะไรมาให้พร้อมเลยนะครับผมแล้วก็เป็นของคุณภาพที่ดีมากๆด้วยหรือในบางกองทัพที่เราเห็นกันเนี่ยก็ต้องเอาปืนยุคสงครามโลกอ่ะเอามาใช้ด้วยซ้ำไปถูกไหมมันก็ยังมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นให้เราเห็นบนโลกอยู่มากมายเลยนะครับผมแล้วก็นอกจากอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ที่เพียบพร้อมแล้วเนี่ยนะครับการช่วยเหลือที่ทันท่วงทียังมีการสนับสนุนอื่นๆที่ดีมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองต่างๆเนี่ยในการยืนยันเป้าหมายในการค้นหาศัตรูมีการคุ้มกันเพื่อนมีการส่ง air strike อะไรไปช่วยได้คือเรียกได้ว่ามันครบครันมากๆเป็นทหารที่ครบครันสุดๆเลยเลยครับอันนี้คือในแง่ของการไปปฏิบัติภารกิจจริงแล้วกันทุกคนก็คงจะเห็นแล้วล่ะด้วยงบที่มากกว่าด้วยความพร้อมที่มากกว่าอุปกรณ์ที่ดีกว่าก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับผมที่ทำไมทหารอเมริกานั้นถึงจะเป็นที่น่าอิจฉาจากทหารทั่วโลกมากขนาดนี้แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมสวัสดิการอื่นๆเนี่ยก็ยังมีด้วยนะแต่สวัสดิการเนี่ยเอาจริงๆทหารอเมริกาก็ไม่ได้จัดว่ายอดเยี่ยมแบบสุดๆไปเลยนะก็คือจัดอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอ่ะไม่ได้แย่อะไรถ้าคนไทยไปเป็นทหารอเมริกาก็คงจะฟินมากๆหลายๆคนก็เป็นแล้วฟินเพราะว่าได้เงินเดือนเนี่ยถือว่าเยอะถ้าเทียบกับเงินเดือนที่ไทยแต่ถ้าไปเทียบกับเงินเดือนในอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นแต่ก็มีสวัสดิการอื่นๆทำให้สามารถดำรงชีวิตได้แบบทั่วไปอ่ะแต่ไม่ได้แบบร่ำรวยอู้ฟู่อะไรแบบที่ทุกคนคิดกันมันก็คือเงินในระดับปกติอเมริกาเองเนี่ยยังประสบปัญหาเลยนะครับผมว่าไม่มีคนมาสมัครเป็นทหารคนสมัครเป็นทหารน้อยลงมากๆไม่ถึงเป้านะครับนั่นเป็นเพราะว่าเงินเนี่ยมันน้อยนั่นเองถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆตรงนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเพราะว่าถ้าเทียบเงินเดือนทหารของอเมริกากับทหารทั่วโลกเนี่ยก็ยังนับได้ว่าเยอะมากๆอยู่ดีแล้วก็สวัสดิการเนี่ยก็ยังเยอะกว่า ส่วนใหญ่บนโลกแล้วกันแทบจะส่วนใหญ่บนโลกเลยแต่กรณีหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทหารอเมริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีทุกอย่างหรอกนะถึงแม้ว่าจะมีสวัสดิการจัดอยู่ในโอเคหรือว่าการไปรบจริงเนี่ยมันเพียบพร้อมมากๆแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันมีอีกหลากหลายประเทศเลยที่มีทหารอยู่ แต่ทหารเหล่านั้นนะไม่จำเป็นต้องรบอะไรเลยครับก็คือเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่ได้มีสงครามอะไรกับใครทหารตรงนั้นก็อาจจะสบายกว่าในแง่มุมของความสบายก็เป็นไปได้เหมือนกันครับอาจจะบริหารงานกันแบบชิลๆอะไรแบบนี้มันก็มีแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ทุกกรณีไงหรือจะบอกว่านายพลบางประเทศเนี่ยโอ้โหไปเป็นนายพลเงินเดือน100,000อย่างเงี้ยแต่ทำไมมีเงินเป็นพันล้านเลยอันนั้นมันก็เป็นกรณีส่วนน้อยนะครับเอาเป็นว่าเรานับถึงกรณีส่วนใหญ่เนี่ยทหารอเมริกาเนี่ยมีสวัสดิการถือว่าจัดอยู่ในระดับโอเคมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับทหารอื่นๆบนโลกแม้ว่าอาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่มากในระดับเดียวกันของคนอเมริกาแต่ถ้าเทียบกับระดับอื่นๆบนโลกเนี่ยอเมริกาเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเงินเดือนตรงนั้นนะก็ถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับแล้วในฐานทัพบางฐานทัพเองเนี่ยก็จะมีร้านขายของที่เป็นร้านสวัสดิการทหารก็ไม่ได้ขายในราคาที่แพงมากเท่าไหร่ไปรบไปประจำการในฐานทัพต่างๆเนี่ยเขาก็มีอาหารมีอะไรให้กินนะครับเท่ากับว่าบางทีเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องใช้ตังค์เลยด้วยซ้ำนะถ้ามันไม่ได้หมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยอื่นๆนะก็นับได้ว่าดูแลทหารได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยแหละครับสรุปโดยรวมเนี่ยนะครับผมก็คือ1เลยสวัสดิการ2นะครับผมเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของประเทศอื่นๆเนี่ยเงินเดือนก็ถือว่าเยอะนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับอเมริกาจะไม่เยอะเท่าไหร่3นะครับผมเวลาไปรบจริงเนี่ยมีการสนับสนุนที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาพยาบาลนะสามารถส่งฮอไปรับได้อย่างทันท่วงทีมีการสนับสนุนมีการส่งข้อมูลมีการรวบรวมข้อมูลมาก่อนที่จะทำภารกิจเนี่ยเยอะมากคือก่อนที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องตัดสินใจมาอย่างดีมากๆแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ที่ตัวทหารเองได้ใช้เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เกรด A มากๆเลยก็นับได้ว่าเป็นทหารที่น่าอิจฉามากๆจริงๆเลยครับแต่ถามว่าน่าอิจฉาตรงนี้เนี่ยมัน perfect ไปทุกด้านไหมมันก็ไม่ได้ perfect ไปทั้งหมดหรอกทุกที่แหละครับมันก็ต้องมีข้อเสียมีอะไรอยู่บ้างซึ่งข้อเสียเนี้ยเดี๋ยวเราอาจจะเก็บไว้ไปพูดในอีกวิดีโอนึงก็แล้วกันนะครับผมแต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้มีข้อมูลมากเท่าไหร่โดยรวมแล้วเนี่ยก็พูดกันเลยว่าทหารอเมริกาเนี่ยก็มีความน่าอิจฉามากกว่าทหารทุกที่บนโลกเยอะมากๆเลยนะครับแถมเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรับน้องแบบไร้เหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยมากเท่ากับหลายๆประเทศด้วยคือถามว่ามันมีอยู่บ้างไหมเนี่ยมันก็มีอยู่บ้างแต่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าไม่ใช่ไม่มีเลยมีอยู่แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่าบางประเทศที่เรานึกถึงกันได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมของรายการ War World โลกแห่งสงครามหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดหรือใครมีอะไรอยากจะเสริมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยใครเป็นทหารอยู่อเมริกาเนี่ยที่เป็นคนไทยก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็เอาข้อมูลความรู้ของตัวเองอะไรเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันเนาะวันนี้ยังไงขอลาไปก่อนกับ War World โลกแห่งสงครามนะครับ